ฮัลโหลลุง
ฮัลโหล
ใส่ชุด เฮ้ยทำไม โอ้เพิ่งเห็นว่าข้างในมันเป็นอย่างนี้เว้ย
ไอเสื้อเนี่ย
อ๋อเพิ่งเห็นว่าข้างในเป็นอย่างนี้ เข้าใจละ เข้าใจละเข้าใจละ
นี่เหมือนหมีเลย <laughs> เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ ใส่กลับก่อน
เสื้อคลุม
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อ้าว
Sky Factory <laughs> นึกอยู่เมื่อกี้นึกอยู่นะฮะ โอเค จากเขาก่อน แป๊บหนึ่ง เรากลับมาได้แล้วนะฮะตอนนี้
โอเคผมว่าเปลี่ยนไม้เป็นอะไรนะเป็นหญ้าดีกว่า
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้เนี่ยแพลตฟอร์มตรงเนี้ย เผื่อสัตว์มัน
เปลี่ยนเป็นหญ้าเหรอ
ใช่อ่ะ เดี๋ยว
ลองดูก็ได้ลุง
แป๊บนะ คือผมจะเริ่มมีอะไรทำกับโบทาเนียละตอนนี้ว่าจะทำ Terra Steel สักหน่อยนึง
เชี่ยทำไมมันได้มาเยอะจัง
อ๋อมันขึ้นอยู่กับเลเวลของอะไรนะ
คิดไปเองละ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ enchant ในหนังสือด้วยอย่าง ใส่อะไรนะ
อ๋อ
ใส่ efficiency 4 เข้าไปมันจะออกมา 12 อันอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับหนังสือด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เก็บที่เหลือใส่ในนี้ด้วยกัน แล้วพี่ว่าพี่จะลองทำ table พี่รู้ละ table ต้องทำไง ไปดูของอีโตสลับมาในที่สุด
โอเคบางอย่างจะหายไป3
อ้าว shit
2
what
ฝั่งนู้นเป็นไรไหมพี่โอเคไม่เป็น
ไม่เป็นไม่มีอะไรครูกำลังสนุกสนุกของกูอยู่
โอ้โห มีแพลตฟอร์มไม้ที่แบบยังไงอะต่อแล้วมัน bug ด้วย ทุบทิ้ง
ได้ใช้นี่ไหมเนี่ย
อะไรอะ
ได้ใช้ไอ้คาถาไหม
อ่าฮะเดี๋ยวผมเนี่ยใช้วางดิน เฮ้ย ผมทำ
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ชิบหายละ ขอโทษพี่
What
ผมทำต้น redstone พังไปอันหนึ่ง
ไอ้โอเคไม่เป็นไรอันเดียว table 2อันมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ script to จะวางตรงไหนดีวะเนี่ย กูขอจองตรงนี้ไว้ทำนี่ดีกว่า
โอ้ย หัวติดหัวติด Fertilizer หมดผมเพิ่งรู้ตัว
เอ๊ทีนี้กูทำไงวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
พี่ไอถัง mana นี่คือถ้าผมทุบแล้ว mana จะหายไหม
อ่าฮะ
หาย
หายดิ
<laughs> งั้นไม่ทุบแล้วกัน เดี๋ยวนะผมดูก่อนพี่มี mana tablet หรือเปล่าไม่มี
ทำได้ไหม
ใช่อะ <coughs>
พี่ได้อันนี้มาละ
Mana cap
แล้วไงต่อ
ครับยังไงใช้ mana pearl
มารวมกันต้องใช้ paper
เย่
โอเค กูต้องใช้ paper เหมือน ถ้ามองจากมุมนี้เหมือนมี bug อ่ะ เหมือนมี bug แบบพื้นหายแล้วมองเห็นด้านล่างอะไรเงี้ย
<laughs>
โอเค โอ้ my god กูจะทำได้ไหมเนี่ย
ว่าแต่ถ่านพี่มีถ่านไหมโค <laughs> ไม่พอต้องปั๊มถ่านละทำฟาร์ม
มันเป็น paper แบบ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย โอเคเรียบร้อย เก็บ mana ไว้นี้ก่อน
เดี๋ยวนะ มันต้องใช้อะไรวะ
อืม
Research Table Particle Knowledge Particle Knowledge Thermometer
เอ๊ะว่าแต่นี่คืออะไรเนี่ย
2นี่คืออะไรเนี่ย
เอา <laughs> ไม่มีอะไรนี่หว่า
Paper แบบนี้ มันคืออะไรวะ รู้สึกว่ากูกำลังมึนงงกับไอ้พวกนี้
โหสายไฟนี่เฟี้ยวมาก
Research Note กูต้องไปเอา Research Note จากไหน
Research อ๋อ research note มีอยู่
Fragment
ผมทิ้งไว้ไหนวะ
นี่เหรอ เจ้ากูใช้ไปแล้วนะ
นี่พี่ผมค้าไป2อันนี่
โอเค ทิ้งไว้แถวนี้เลย โอเค
2 อัน
ขอบคุณครับ ทำไงดีวะเนี่ย ปึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วก็เอาออก โอเค คือดินจะพอไหมเนี่ย พอ
ทำไงวะเนี่ย ทำไม่เป็นเลยไฟ
ไอ้ pulverizer อยู่ไหน
ทำไงวะเนี่ย
ว่าแต่อันนี้พี่กำลังทำอะไรเกี่ยวกับทำคราฟเปล่าอะ
ใช่กำลังทำอยู่ ซึ่งกูงงมากว่ากูต้องทำยังไง
หนังสือมันไม่มีบอกอะไรเลยอะ
มันบอกเว้ย แต่มันเยอะจนกูขี้เกียจดู แล้วกูได้อะไรมาเนี่ย เหี้ยกูรวมอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็ได้ ได้อันใหม่มาเว้ย
เอ่อ
เอาอันนี้ลงอันนี้ ไม่ได้อะไร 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 ชิบหาย ทำไงวะเนี่ย
อ่ะ <laughs> ไปดูหน่อย
ทำไงวะเนี่ย
มันคือโต๊ะอะไรเนี่ย Research Table
กูก็ยังงงอยู่เนี่ย ว่ามันคืออะไร
กาซีดเรายังมีอยู่หรือเปล่าอะกับไอ้ Nature Essence
Grass seed Grass seed มีนะ ในกล่องนั่นน่ะน่าจะมีอยู่
โอเคอะ อืม กลัวดีไม่พอเออน่าจะพออยู่แหละ
เอ่อ
เออ
Thermonomicon
เอาบล็อกบักอีก โอ้ สีเหลืองเต็มเลย ม็อบเกิดแน่
Knowledge is power.
จนท็อต
Paper Dirty note Scrap tool and paper ได้แล้ว
ไปดูด้วย <laughs> อยากรู้ว่าทำอะไร
ไม่ใช่ คือกูได้อะไรมาก็ไม่รู้
โอ้ มันคืออะไรเนี่ย
ลองเปลี่ยนใบ What to run out of ink
มีหมึกหมดด้วย
งงอยู่เนี่ย Inventory already have this research note in your inventory อ๋อ
ว้าว Watering Can แหม
Research note เดี๋ยว power run out of ink เอาไงวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ได้เว้ย เฮ้ย หนึ่งอัน
ทำอะไร
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยหนึ่งอัน
มีคนนี้ด้วย
เห็นป่ะ ถ้าพี่ใส่ถูก ถ้าพี่ลากไปใส่ถูก มันจะมีสีขึ้น
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้
ดูแล ability ค่อยๆลด
ได้แล้วเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
เอ๊พี่มีดอกไม้อะไรที่คิดว่ามันเพิ่มมานาได้เร็วๆมั้งอะ ไม่มีเลย
ทำ พี่เน้นทำเยอะๆว่ะ
ผมย้ายไปฝั่งไหนดีเนี่ยไอ้ตรงที่จะทำแบบปั๊มมานาเลย
ก็ลิงก์มาถึงตรงนี้แล้วกูต้องทำไงต่อเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
ทำไงวะ กูงง โอเค กูไม่รู้ละ กูถือกูคราฟตรงนี้เสร็จแล้ว Judy script to and paper to research this note โอเค ใช้นี่อ่ะ Request missing research Search this note เทียบเลย ได้หนังได้ไอ้ research ที่มาเต็มเลย ปัญหาคือ มันใช้ทำอะไร ไม่ใช่อยู่ในของพี่เนี่ยนี่ไอ้พวกหาเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเยอะเลย โอ้โห แต่ละอย่าง
What
ไม่ได้อะไรอ่ะ
is this shit กูกำลังดูอยู่กูต้องทำอะไร กูยังงง
ไล่เก็บดอกไม้
อะไรเก็บตรงไหนนี่คือทำไอ้นี่อยู่เหรอ
จะปั๊ม มานา
ล้นละล้นละชิบหาย กูต้องหากล่อง กล่องนี้แล้วกัน
มีลมด้วย
ของล้น
พี่ผมรู้สึกว่าฐานไม่มีเลย ผมจะไปขุดไปเอาจากไหนเยอะๆดีเนี่ย
รู้ไหมที่ไหน
Deep Dark แน่นอน
<laughs>
ว่าแล้ว แต่ผมอยากไปนี่ก่อนนะไปอะไรนะ อวกาศก่อนนะคือผมจะทำอะไรนะ miner ไงตัว miner ตัวช่วยขุด
อ่าฮะ เต่าอ่ะ turtle อ่ะ แต่ปัญหาคือ ถ้าเราไม่ทำไม่เป็น
<laughs> แป๊บหน้าต้นนี้มันคราฟยังไง จำไม่ได้ สีน้ำตาลแดงแล้วก็ light gray โอเค
ไรเก
น้ำตาล2โอเคพอเยี่ยม
เอาเฮ้ยไม่พออันนี้อะไรวะเนี่ย
ซีดจากมอสอื่นใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่เคยลองเลยลองดีกว่า
อือหือ
แล้วก็ powder
ต้องใช้ Uncaged Workbench คืออะไรวะเนี่ย
อ้าว
Redstone Inversion คืออะไรวะ เออลุงทำคุกกี้หน่อยดิ
ทำอะไรนะ
คุกกี้
คุกกี้อะ
คุกกี้สีฟ้าเห็นว่ามันช่วยได้เยอะมากเลยนะ สงสัยว่าพวกนี้ทำอะไร
อืม
Research Note เดี๋ยว
มัน ใช้ทำอะไรได้อะ ไอ้คุกกี้สีฟ้าเนี่ย
มันกินแล้วมันได้เยอะดี เห็นว่างั้นนะ
ฮะ
มันกินแล้วมันได้เยอะดี
อ๋อ ผมก็นึกว่าแบบยังไง ได้ mana เยอะ เฮ้ยไม่ใช่นี้
Research Note กูเพียบไปหมดเลย ทำไมกูมี mycelium 2 อันวะเนี่ย Grandmaster อันหนึ่งลุงของลุง
ฮะ อะไรอะ
ใช่ไหมพี่แอ๊ก
ทำไมใช่อะของผมอะ
เออ
ทำไมอะ
มึงเอาไม้กูได้ไงเนี่ย
<laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยคืออะไร ผมว่าผมทำอันนี้อยู่เนี่ย แล้วก็ซีด ผมอยากได้ที่แบบไอเนี่ยให้มันเติมน้ำได้อัตโนมัติอะ ขี้เกียจมันตักถังน้ำใส่ทีละอันทีละอัน
อันไหน
ไอเนี่ย
อืม
แบบผมลองต่อท่อแล้วมันก็ <laughs> ไม่มีแบบอะไรอย่างนี้เลยอะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ มันต้องใช้กลไกอะไรสักอย่างผมคิดว่า
วางน้ำแล้วกดชิปเหมือนเดิมเนี่ยมือเปล่ากดชิปเหมือนเดิมอะ
แล้วก็ชึบชึบ
วางน้ำแล้วใช้มือเปล่าอ่ะถือมือเปล่าแล้วกดชิปกดคลิกขวามั้ง
อืม
มันจะใช้ มือเปล่าดิ
แป๊บอะ
เห็นป่ะมันใส่อัตโนมัติให้
อ๋อ <laughs> เพิ่งรู้เนี่ย
นี่จะบอกว่าจะเอาไอ้เป็นดอกไม้ที่ใช้ไฟ
ใช่อะ
เอ๊ะแล้วตรงนี้กูต้องทำยังไงวะเนี่ย
4-5 ต้นจะพอไหมเนี่ยเอาสัก 9 ต้นแล้วกัน
ได้ไปแล้วเนี่ย กูไม่เข้าใจอ่ะ กูไม่เข้าใจอ่ะ
อยู่
ไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> น้ำทะลัก
ทำไมอันนี้มันเปล่งแสงวะ กูไม่เข้าใจ กูโคตรไม่เข้าใจ กูโคตรจะไม่เข้าใจ
9ต้นพอไหมเนี่ย
แล้วทำไมมันเป็นเรืองแสง Run out of ink เติมไงวะ ใช้หมึกดำ เรามีไหมเนี่ย
ใช้ เดี๋ยวแป๊บนะ อิงมีอยู่ 52
เอ อ กูขอลองอะไรหน่อยสิ ไม่พอเหรอ มาละ
ฮะพี่ทำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
จะลองใส่ลงไป มีคาถาไหม กดคลิกขวา เอาคาถามากดชิปคลิกขวาหน่อย
มันไม่ลดลงนะพี่มานาในนี้
โอเค กูต้องไปใช้ ink sac ละ INK งงที่เป่งเลย งงมาก อ่านแล้วก็ยังงง
เอ้า what ทำไมอยู่ดีไม่ได้ อะไรของมันวะ
กูงงมาก
ไว้
กูต้องทำไงวะเนี่ย วิกิแม่งก็อ่านลำบาก เหอะ
แบบนี้ก็ได้เลยโอ้โห
งง
ผมกลัววัสดุพี่ไม่พอให้ดิ เว้ยอีกนิดเดียว
วัสดุอะไรไม่พอวะ
ไอ้ที่ทำดอกไม้เนี่ย โอเค ต้องการถ่านเป็นจำนวนมาก
แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ ทำไงวะ
ชึบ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  โอเค ที่เหลือก็รอ เพราะผมทำ ME เพิ่มดีกว่า 64 อัน
ทำไงวะทำไงวะ กูงงกลับไปอ่านใหม่
Logic Processor ไม่มีเลย <laughs> ไม่มี หมดเกลี้ยงเลย
โอ้ยตาย
Inscriber อยู่ไหน
คือกูต้องค่อยๆปลดล็อกทีละอันใช่ไหมเนี่ยโดยการไปศึกษา โดยการศึกษาไอ้พวก เนี่ย
ฮะ
<laughs> แล้วปัญหาก็ปลดล็อกไม่เป็น ทำไมวะ งอแงแล้วนะ
งงแงด้วย อ้าว อันนั้นหายไปไหน หายไปไหนเนี่ย
To complete your research, you simply connect active or
เฮ้ย เห็นอะไรแบบๆรอไป โอเค Black Lotus มีประโยชน์ละ วิ่ง ทำอะไรรอดี <laughs>
Post of target. Combine within aspect of the aspect. Place an aspect consume one research point. If you make a mistake, you can click on aspect to remove, but you will not regain research point. You continue doing this until you form connect or start. อย่าบอกนะว่า
โอ้โห
อ้าวเหี้ย ที่เป่งละ
ผมต้องปั๊มอุกกาบาตใช่ไหมเนี่ย เจอปัญหาพอๆกับพี่เลยของไม่พอ
ปัญหากูละ คือของกูมีไม่พอ
ไม่พอเหมือนกัน เกิดอาการจน
บ้าเอ้ย เอา research จากไหนเนี่ย เติมให้เต็ม ก็ไม่ใช่ ทำไงวะเนี่ย
1K
อ้าวเฮ้ย
ชิบหายมันทำกี่อันวะเนี่ย
พังเลย แล้วกูอยากได้ Aspect Point กูต้องทำยังไงเนี่ย กูงงไปหมดละ
งงเหมือนกัน
โอ้กูทิ้งไว้นี่ก่อนดีกว่าโอ้อันนี้ลุงทำอะไรเนี่ย โอ้เติมเร็วมากเลยเว้ย
ปั๊ม mana อยู่
ทำไม้สักอันหนึ่ง เอาไม้อยู่นี่ดีกว่า ก็แหละ
พี่ผมขอทำเพียวเดซี่หน่อย
ทำไงวะเนี่ย
ปั๊มหิน
ฮะ
Stone
ทำไงวะ กูลืม ทำไอ้สติ๊กนี่ยังไงวะเนี่ย
ตึก
วาด
อะไรพี่ อ๋อ
วาดมันทำไงวะ
น่าใช้ Living Wood นะ
อ๋อ ต้องใช้ living wood โอ้มิน่า living wood อยู่นี่ ทำเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง ใช้3อันเลยเว้ย
โอ้18อัน ขอ <laughs> ลืมเก็บอันนี้ให้ มานาเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้ คือผมจะทำเครื่อง
ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ครึ่งหลอดละ เร็วเหมือนกันแฮะ
โอเค คืออยากทำ Terra Steel
โอเค เสียเวลามากเลยกับการ ปั๊มไอ้ตัวนั้น โคตรเสียเวลา เสียใจมากๆ โอเค
เอ๊ะจะพอไหมเนี่ย 27 อัน พอเหอะ ต้องพอ
ทูหลอดกูอยู่ไหนเนี่ย
ไปพอดีเลย
ทัฟ ไม่อยู่เว้ย
9 อัน
เจรทับทูหลอดกูอยู่ไหนวะเนี่ย
3 อัน
กูหลอมกลับแล้วนี่ว่าลืมไป
64K ว้าว
มาสเตอร์
เรียบร้อย เอ้ย โอเค อันนึงมันเลิกผลิตไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาถ่านมาเติมแป๊บ โคไม่พอ
ครับทูหลอด
พี่ผมรู้ละ ไป Nether ไปเก็บอะไรนะ ไอ้ dark cloud ดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
คือมันเอาไปทำอะไรนะ เป็น charcoal ได้
คืออะไรวะ
ดาข่าวอะพี่
ดักหมาปะ
เนี่ยพี่เมฆสีเทาอ่ะ เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ เมฆอะไรนะ ผมลืม อ๋อ ash cloud ash cloud เมฆขี้เถ้า
โอเค เดี๋ยวกูตามไป กูกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เอาไปไล่เก็บรัวๆ ปั๊ม living rock
แบบ
จะเต็มอย่างวะเนี่ย
ปรับ 2 3 4 5 6 7เอาใหญ่ละลุงหมา
โอ้ น่าเบื่อมากเลย
โอเค อ้าวกูก็มีอันนี้นี่หว่าปัดโธจะทำไปทำไมเยอะแยะกูชิเป่ง
เฮ้ย ME ดับไปนิดหน่อย ตกใจ โอเค ไป Nether
ใส่อะไรเยอะลุง ปรับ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  แล้วก็เอา Living Rock Ball of Moss
Ash cloud
Damage เท่าไหร่ บวก14 What the fuck What
เกิดอะไรขึ้น
the อ๋อ มันยังไม่มี sharpness ป่ะ สงสัยมันจะยังไม่มี sharpness มันก็เลยได้มาแค่นี้ 7 หัวใจ กี่หัวใจ 10.5 หัวใจ
เอาอีกแล้ว
แต่ควอต ไปแล้วลุง
เอาอีกแล้ว ผมเข้ามาในนี้มันได้ยินเสียงงำๆอีกแล้ว
ไม่เป็นไรลุง
โอ้ขนลุกเลย วอด
ไม่เป็นไรนะลุงนะ
เอาอีกแล้ว
ใจเย็น
โคตรหลอนเลย คือตั้งแต่ผมเล่น Sky Fact Map พี่มา ผมได้ยินอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs>
โคตรหลอนเลย คืออะไร โอ้ รีบเก็บไอ้เมฆนี้แล้วก็รีบออกดีกว่า
22
อีกแล้วมันอีกแล้วผมไปแล้ว
กลับมาลุง
มา
กลับมาหาฉันทีได้ไหม
โคตรหลอนเลย ไม่มีไอ้ travel ward ด้วย แล้วก็ต้องบินแบบช้าๆไปแล้ว
เขาบอกว่าเจ็ตแพ็กอันยิ่งใหม่มันก็จะยิ่ง ไปได้เร็วนะลุงนะ
หมายถึงบินไปข้างหน้าเหรอ
ประมาณนั้นนะ
อ๋อ